ส่วนเรื่องของกองสลาก พลัส หลังจากที่นายน็อต ซี อี โอ กองสลาก พลัส ได้มีการใช้แฟนเพจ Facebook ของตนเองเคลื่อนไหวมีการเอาคลิปนะบอกว่าตำรวจ ไปหาลูกค้า เพื่อไป ชักจูงเชิญชวนหรือแม้กระทั่งข่มขู่คุกคาม เพื่อให้มาเป็นพยาน ชี้ตัวเอาผิดเขา นะคลิปเหล่านี้คือคลิปที่นายน็อตเนี่ยเอาไปโพสต์ใน Facebook เพื่อเคลื่อนไหวนะฮะ คือสถานะตอนนี้เป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินคดีร่วมกันจัดให้เล่นการพนันเจ้าตัวนี่ปฏิเสธตลอดข้อหา
ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวม พยานหลักฐาน เจ้าตัวเนี่ยเคลื่อนไหว ด้วยการใช้ Facebook เอาคลิปเหล่านี้มาแล้วก็มาโจมตีเจ้าหน้าที่ อันนี้มีนัยยะในทางกฎหมายนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นปรากฏว่าวันนี้พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฮะ วันนี้เปิดเผยกับทีมข่าวท็อปนิว ว่าที่เขาอ้างว่า คลิปเหล่านั้นเป็นการไปข่มขู่คุกคามนะแล้วเป็นการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องอ่ะนะ
ค่ะ
พลตำรวจโทประจวบว่ายังไงฮะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เราเราได้ทำการตรวจสอบงวดวันที่ สิบหก มีนาคมและ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ครับ
ที่คุณน็อตได้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ที่จำหน่ายสลากกินแบ่งเกินราคาแล้วก็รับทราบข้อรับทราบข้อหาแล้วก็รับสารภาพแล้วก็ยินยอมเสียค่าปรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
และจากการตรวจสอบปรากฏว่ายังมีอีกจำนวนหลายหลายหลายกรัมพูดง่ายๆนะฮะเพราะว่าในแต่ละงวดเนี่ยเขาขายเป็นสิบสิบล้านเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ที่เขาไปรับทราบเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่ไม่กี่สิบราย
ครับ
นะครับมีอีกเป็นเป็นพันเป็นหมื่นนะที่ที่ที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดี
ครับ
เราก็จึงมีการตรวจสอบก็พบว่ามีประชาชนเนี่ยก็เข้าไปซื้อที่เกินราคาจำนวนมาก
ครับ
นะครับเราก็จึงตรวจสอบมาก็เอามาส่วนหนึ่งก็คือประมาณ สี่พัน กว่าราย
ครับ
จากนั้นเราก็มอบหมายให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยทั่วประเทศที่อยู่ตามภูมิลำเนาของผู้ผู้ที่ไปซื้อนะครับ
ครับ
เพื่อไปยืนยันตัวตัวตนจริงว่าเขาได้ไปทำการซื้อสลากกินแบ่งจริงหรือไม่ตามตามหลักฐานบนแพลตฟอร์มและเส้นทางการเงินที่เขาโอนเข้าไป
ครับ
นะครับถ้าถ้าเขาซื้อจริงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาคนซื้อไม่ผิดกฎหมายไงฮะ
ครับ
เพื่อยืนยันตัวตนที่แท้จริงเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราเราส่งหลักฐานไปโดยไม่ตรวจสอบถ้าเกิดว่าคนซื้อเป็นคนตายคนอะไรไปเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อจริงเองเนี่ยคนอื่นแอบอ้างชื่อเนี่ยมันจะมีปัญหาทางข้อกฎหมายภายหลัง
นี่เป็นคำชี้แจงล่าสุดของท่านผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขนะฮะ คือสรุปก็คือข้อมูลที่เจ้าที่มีอยู่จากการสอบสวนสืบสวนแล้วเนี่ยคือ มีการซื้อจากบัญชีนี้เข้าไปที่บัญชีของกองสลากพลัส
ค่ะ
แล้วก็เกินราคาตามกฎหมายผิดกฎหมายพูดง่ายๆนะ
อืม
ตอนนี้กำลังหา คนยืนยันว่าคุณชื่อนี้บัญชีนี้เป็นคุณแน่นะแล้วคุณได้ซื้อแน่นะเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพื่อจะเอาไปประกอบสำนวนนะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทประจวบยืนยันว่า ที่มีการออกไปโพสต์แล้วอ้างว่าตำรวจบุกรุกคุกคามเนี่ยนะ ยืนยันว่าส่วนใหญ่ คนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีฮะ ไม่เหมือนที่เอาไปเป่าประกาศแล้วเอาไปเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ว่า เนี่ยถูกคุกคามรู้สึกไม่ดีเต็มใจที่จะซื้อไม่อยากที่เขาไปช่วยเป็นพยงพยานนะใครที่ไม่เข้ามาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ นั่นก็เป็น เรื่องของเขา
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยยืนยันว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าที่อย่างดีขัดแย้งกับข้อมูลที่นายน็อตออกมาโพสต์โดยสิ้นเชิง เพราะอย่าลืมว่าซื้องวดหนึ่งเนี่ย เป็นล้านคนนะ
อืม
นะแล้วคลิปที่เอามาเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปแค่บางคน
ค่ะ
แล้วคลิปที่เลือกมาเนี่ยก็เลือกแล้วว่าเอามาดิสเครดิตเจ้าหน้าที่พูดง่ายๆนะ พลตำรวจพลตำรวจโทประจวบนี่ยืนยันฮะว่า หลังจากที่น็อต ถูกดำเนินคดีฟอกเงินร่วมกันจัดให้เล่นพนันออนไลน์แล้วก็จำหน่ายสลากเกินราคาเนี่ย ผู้ซื้อส่วนใหญ่ก็เกรงว่าจะถูกดำเนินคดีไปด้วย ก็เลยมีบางส่วนกังวลว่าเอ้ยท่านยอมไปให้การแล้วจะถูกดำเนินคดีฐานร่วมสนับสนุนการกระทำความผิดหรือเปล่า วันนี้ยืนยันโดยพลตำรวจโทประจวบว่าสำหรับพี่น้องที่ซื้อสลากเกินราคากับกองสลากพลัสไม่มีความผิด แล้วท่านยังสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษได้ด้วย
ค่ะ
เพื่อจะได้รับส่วนแบ่งเงินรางวัลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรายละ หนึ่งพัน บาท นะเพราะตำรวจเนี่ยได้หลักฐานครบแล้วว่าการขายในแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยขายผิดกฎหมายจริง
อืม
ตอนนี้จะยืนยันเพียงว่าไอ้คนที่ซื้อน่ะ ตัวตนคนนี้ใช่ไหม confirm หน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
การตรวจสอบครั้งนี้เป็นการตรวจสอบงวด สิบหก มีนา หนึ่ง เมษายน หกห้านะฮะเพราะฉะนั้นจึงได้เรียนไหมพี่น้องประชาชนทราบเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ยังขายอยู่ไง
ใช่
ถ้าท่านมีหลักฐานท่านก็ไปแจ้งได้นะฮะส่วนวันนี้เจ้าตัว ซี อี โอ กองสลาก พลัส วันนี้ได้มีการโพสต์ข้อความ โดยนำเอา เอกสารฉบับหนึ่งเป็นบันทึกข้อความ มีตาครุฑแล้วก็มีเซ็นเซอร์บางส่วนนะ มีข้อความที่น็อตโพสต์เพิ่มเติมว่า เอกสารฉบับนี้นะเป็นคำสั่งให้ตำรวจทั่วประเทศ ดำเนินคดีกับกองสลากพลัส และผม โดยให้ตำรวจทั่วประเทศเรียกลูกค้าเพื่อมาเป็นพยานนะ เจ้าตัวก็บอกว่าเรื่องนี้ ไม่โทษตำรวจเพราะพนักงานสอบสวนตำรวจเนี่ย เขาอาจมองเห็นว่าผมขายเกินราคาตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่เพราะคดีนี้เป็นอาญาแผ่นดิน คดีไม่หนักใจแต่สิ่งที่หนักใจที่สุดไม่ใช่รูปคดีเพราะปฏิเสธตลอดข้อหาอยู่แล้ว ไม่ได้จำหน่ายเกินราคา แต่สิ่งที่กังวลที่สุดคือโอกาสในการทำธุรกิจค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาทั่วประเทศนะตอนนี้ไม่มีเงินแล้ว บัญชีบริษัทผม บัญชีผมทรัพย์สินของผมโดนอายัดโดย ดี เอส ไอ ผมลำบากมากถ้าต้องเดินทางไปทั่วประเทศ เวลาโอกาสในการทำธุรกิจก็เสียหายนะนี่เจ้าตัวฮะ เป็นการให้ข้อมูลผ่าน Facebook อีกแล้วนะแล้วก็เอกสาร เดี๋ยวเอาเอกสารขึ้นมาดูนะฮะเอกสารที่เจ้าตัวโพสต์ นี่ฮะ เนื้อความเท่าที่พออ่านได้ส่วนที่ไม่ถูกเซ็นเซอร์เนี่ยระบุ นะ ว่าหลังจากมีการประชุมของคณะทำงานของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะ พบว่ามีผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของเอกชนมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่นี้จำนวนเท่านี้ เป็นการซื้อสลากกินแบ่งเกินราคาที่ผู้ขายมีความผิดกฎหมาย
ค่ะ
การปฏิบัติเร่งด่วนให้ฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนแต่ละพื้นที่ ที่มีคนซื้อมีภูมิลำเนาอยู่เนี่ยดำเนินการติดตามตัวบุคคลดังกล่าวเพื่อนำมาเป็นพยาน เห็นไหมฮะ แล้วให้ฝ่ายสืบสวนของแต่ละท้องที่เป็นผู้ร้องทุกข์ดำเนินคดีกับเอกชนผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งผ่านแพลตฟอร์มเกินราคา ดำเนินคดีทั้งบุคคลและนิติบุคคลแล้วก็มีห้วงเวลานะ นี่คือข้อความในเอกสาร
ค่ะ
นะแต่ทีนี้ขอให้ความเห็นเพิ่มเติม ที่คุณน็อตนะ ตีปี๊บเรื่องนี้แล้วก็บอกว่า ไม่มีตังค์แล้วถูกอายัด
อืม
ไม่สามารถจะเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆได้เนี่ย จริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะรวมคดีเข้ามาได้
ค่ะ
แล้วตำรวจเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าจะดำเนินคดีโดยให้น็อตเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาตามจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ไม่ใช่นะ ตำรวจยังไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยอะ
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเขาอาจจะอ้าวให้ปากคำแล้วก็ส่งอ้าวคดีเหมือนกันเพราะมันเหตุเกิดที่เว็บไซต์เว็บไซต์เนี้ยเพจแพลตฟอร์มเนี้ย
อา
ก็ส่งเข้ามารวมนะก็เป็นไปได้ซึ่งควรจะทำอย่างนั้นนะ แล้วมันก็จะเป็นธรรมกับน็อตด้วยคือไม่ต้องให้เขาเดินทางไปขึ้นเหนือลงใต้เสียเวลา
ค่ะ
รวมมาที่เดียวอันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ยิ่งเจ้าตัวโพสต์อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเจ้าตัวเนี่ยคงเห็นด้วยถ้ารวมมานะ อันนี้จะเป็นประโยชน์ฮะก็ต้องรอดูว่าทางตำรวจจะทำยังไงทีนี้นะโดยไม่ต้องให้ไปสอนอโน้นสอนอนี้นะ แล้วถ้าเกิดตำรวจรวมเข้ามาให้นะก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจาก คุณน็อตเหมือนกัน
ค่ะ
นะก็ไปรับทราบข้อหาจะสู้ก็ปฏิเสธแล้วก็ไปต่อสู้ต่อในชั้นศาล คดีนี้มันเป็นเรื่องโทษปรับ ปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะซึ่งเจ้าตัวตอนนี้ยืนการว่าปฏิเสธผมไม่ได้ขายเกินราคาผมขายแค่แปดสิบแล้วก็รวมค่าดำเนินการ
ค่ะ
นะอันนั้นก็เป็นการให้ปากคำของเจ้าตัว ถ้าเจ้าตัวจะยังยืนยันแบบนั้นก็ไปสู้ต่อนะ
อืม
ตำรวจเขาก็เขาไม่ได้สอบปากคำเฉพาะคนที่ซื้อหรอก เขาก็จะมีทั้งผู้เกี่ยวข้อง
อืม
นะคงมีตั้งแต่กองสลากคงมีตั้งแต่ ไม่รู้ว่าจะมีสรรพากรด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะอ้างว่า ในในค่าดำเนินการเนี่ยผมบวกค่าภาษีแวตให้แล้วด้วยนะ
อ
ค่าแวตให้แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นสรรพากรเองก็คงต้องมาชี้แจงว่าอ้าวแล้วไปรับเงินแวตก็ได้ยังไง
ืม ค่ะ
หรือเขาจ่ายครบหรือยังใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องสำนวนคดีเนี่ยคงมีรายละเอียดต่อไปนะฮะแต่ที่แน่ๆต่อไปนี้เป็นความเห็นนะฮะ ขณะนี้ น็อตได้ปล่อยตัวชั่วคราวออกมา โดย ดี เอส ไอ พนักงานสอบสวนนี่อนุญาตให้เจ้าตัวมารวบรวมหลักฐาน
อืม
แต่การที่ออกมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะสามารถไปเคลื่อนไหวแล้วทำให้เกิดผลกระทบกับการทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวนได้
ค่ะ
จะไปเที่ยวรวบรวมเอาคลิปมาโพสต์แล้วก็โจมตีตำรวจเนี่ยทำได้หรือเปล่า แล้วพนักงานสอบสวนถ้าทำเสร็จสำนวนเสร็จส่งไปที่ศาลเนี่ยผ่านอัยการไปที่ศาลเนี่ยศาลจะให้ประกันหรือไม่ประกันดูที่พฤติกรรมของ ผู้ต้องหาด้วย ว่าถ้าปล่อยไปแล้วจะมีพฤติกรรมไปเคลื่อนไหวที่ทำให้เกิดผลกระทบกับคดีหรือเปล่ากับรูปคดีหรือเปล่าหรือไปข่มขู่พยานหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีผลต่อเรื่องประกันตัวด้วย อันนี้เป็นความเห็นนะฮะแล้วก็เพิ่มเติม กรณีของกล่องสุ่มกองสลากพลัส วันนี้กรมการปกครองเนี่ยมีความชัดเจนแล้ว
ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วกล่องสุ่มของกองสลาก พลัส คุณบัญชาอินทรวิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการพนันส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อยสี่ สำนักงานสอบสวนและนิติกรจากกรมการปกครองท่านบอกว่า ในประเด็นเรื่องของการจัดการขายกล่องสุ่มว่าจะเข้าข่ายการพนันไหม หรือว่าจะทำผิดกฎหมายหรือไม่เนี่ย อันนี้คือเขาจะมีวิธีการในการพิจารณานะคะ อย่างเช่น ถ้าขายกล่องสุ่มในราคาที่มีต่ำกว่าราคาท้องตลาด แล้วถ้าเกิดสมมติว่าผู้ซื้อเนี่ยเขาได้ไม่คุ้มกับราคาที่เขาจ่ายไป อันนี้จะถือว่ามีความผิด
ครับ
แต่กรณีของกองสลาก พลัส ทางคุณบัญชาบอกว่าเข้าข่ายตามพรบการพนันนะคะ ที่ถือว่ามีความผิดตามมาตราสี่ทวินั่นเองค่ะ
ดูวิธีการเล่นครับเนี่ยดูวิธีการเล่นนี่เป็นหลักว่า
ดูวิธีการเล่น
วิธีการเล่นก็ไปถึงมันก็แสดงถึงเครื่องเจตนานะครับว่าการกระทำนั้นเนี่ย เป็นการกระทำที่เข้าข่ายการพนันหรือเปล่าหรือว่าเป็นเข้าข่ายเป็นการจัดให้มีการแถมพกหรือชิงโชคตามพรบการพนันที่ต้องขออนุญาตเจ้าพนักงานก่อนครับ
อืมค่ะคือถ้าผู้เล่นเนี่ยไม่ไม่เสียเงินก็เท่ากับเป็นชิงโชคใช่ไหมคะไม่เข้าข่ายความผิดการพนัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นเนี่ยต้องจ่ายเงินนั่นหมายความว่าเข้าข่าย การพนันแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดผิดเนี่ยผิดมาตราอะไรแล้วก็จะได้รับโทษยังไงคะ
อย่างกรณีแรกที่ที่เรียนเรียน เรียนให้ทราบเนี่ยนะครับกรณีที่เข้าข่ายการพนันเนี่ย
ค่ะ อืม
จะเข้าข่ายเป็นการพนันมาตราสี่ทวิ ซึ่งกฎหมายการพนันเนี่ยกำหนดไว้ว่าเป็นการวิธีการเล่นอื่นใด ที่นอกเหนือที่กำหนดไว้ในบัญชีกบัญชีขตามพรบการพนันเนี่ยนะครับถือเป็นความผิด ตามมาตราสี่ทวิครับ ก็ ส่วนในเรื่องของกรณีที่ของกรณีที่เป็นการจัดให้มีการแถมพกหรือการเสี่ยงโชคเนี่ย ถ้าหากไม่ได้เจ้าผู้จัดเนี่ยหรือชิงโชคเนี่ยถ้าผู้จัดเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตจากเจ้าพนักงาน ตามพรบการพนันแล้วเนี่ยก็ถือเป็นความผิดตามมาตราสิบสี่นะครับ ฝ่าฝืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานก่อนถึงจะกระทำ
นอกจากนี้คุณบัญชาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีการส่งหนังสือเรียกไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่
อืม
ยี่สิบห้า มกราคมแต่ตอนนั้นคุณน็อตบอกว่าติดภารกิจอยู่ต่างประเทศก็เลยส่งหนังสือไปอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองก็คือจะให้เข้ามาในช่วงสัปดาห์หน้านะคะจันทร์ สิบสาม กุมภาพันธ์ให้เข้ามาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ แล้วก็ใครสนใจรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวติดตามในรายการรู้ทันคดีโกงวันพรุ่งนี้นะฮะประเด็นเกี่ยวกับการตรวจสอบ การขายสลากแพลตฟอร์มผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะหักเหลี่ยมหวย ตอนรุกฆาตสลากพลัสนะฮะ
ค่ะ
มีคดีอะไรบ้างทิศทางเป็นยังไงแนวโน้มเป็นยังไงและอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ติดตามวันพรุ่งนี้นะฮะรู้ทันคดีโกง สิบแปดนาฬิกา ท็อปนิวเท่านั้นนะฮะ